สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ แต่วันนี้พี่บอมก็จะมีอัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็โค้ดมาแจกด้วยนะครับ ชื่อนี้ก็ชื่อแจกโค้ดเนาะนะฮะแล้วก็มีพ่วงสอนเติมด้วย แล้วก็จะบอกวิธีการเติมด้วยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตอนนี้ก็คือโอวัลตินนะครับ X กับ Free Fire เนาะจะมี 2 แบบนะครับ ตอนนี้ก็คือนี่นะครับ อันนี้คือกล่องใหญ่นะครับผมโอวัลตินเนาะนะฮะที่ผมไปซื้อเซเว่นมานะครับผมหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับแล้วก็กล่องเล็กนะครับที่กำลังจะเติมเพชรให้ทุกคนดูนะครับนะฮะถ้าเราจะเติมนะครับให้เราซื้อมานะครับเป็นแพ็คก็ได้พี่บอมซื้อมากล่องหนึ่งลังหนึ่งนะครับผมก็จะมาแจกทุกคนด้วยนะครับนี่ให้เราสแกนตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเขียนคำว่า สแกนเลยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับผมเนาะเราก็จะได้หา item code นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมให้ทุกคนดูนะครับเนาะก็กิจกรรมมันมีให้แลกนะครับนะฮะจะเป็น ice wall ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่ได้เลยนะนะครับผมทุกคนนะครับก็จะมาแจกก่อนแล้วก็มาพูดถึงก่อนนะครับ ทุกคนเห็นกางเกงป่ะพี่บอมได้กางเกงมาละพี่เติมไป2กล่องได้กางเกงมาเลยนะครับผมโคตรดวงดีนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่บอมจะได้ไหมนะเดี๋ยวพี่บอมขอเข้าโทรศัพท์ก่อนนะครับ แล้วก็ขอเข้าหน้าก่อนทุกคนอันดับแรกนะครับทุกคนต้องมีไลน์นะ มีไลน์ด้วยพี่บอมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีไลน์เนี่ยจะได้หรือเปล่าแต่ต้องมีไลน์นะครับทุกคนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่จะเป็นในโทรศัพท์เลยนะครับเนี่ยที่ผมใส่อยู่นะครับผมเป็นโทรศัพท์เลยนะครับ จะมีแบบว่าแลกรางวัลนะครับเห็นไหมน่าจะเห็นนะครับบนหน้าจอเนาะโอเคจะมีแบบว่าร่าไอเทมนะครับแลกของรางวัลโดนใจจะมีแบบเยอะมากๆนะครับ iPhone เนี่ยแล้วแต่เราเลยไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่ iPhone นะครับพูดผิดจะมีสูงสุดก็คือ 5,000 นะครับอันเนี้ย ซื้อเนี่ยมากินได้กินด้วยแล้วก็ใครอยากได้อะไรนะครับเนี่ยกระเป๋าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่เราไม่เจาะตรงนั้นเนาะเราพี่บอมขอเจาะตรงแบบว่าแลกของดีกว่าเนาะพี่บอมก็นี่เห็นไหมครับเขาจะมีรหัสใช่ไหมนี่เราสามารถแจกได้นะครับพี่บอมก็กดกงกล้องนะฮะอนุญาตนะครับ อนุญาตปุ๊บนะฮะแล้วก็สแกนนะครับทุกคนดูนะ สแกนปุ๊บจุ๊บนะเป็น item code ที่ขึ้นมานะครับพี่บอมก็จะแจกแบบนี้แหละโค้ดนะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับก็ปุ๊บนะครับสแกนครับ นี่ชุบชุบนะฮะนี่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็กดสะสมคะแนนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับคนเข้าเยอะนะครับของพี่บอมก็บั๊กเหมือนกันบางทีนะครับพี่บอมแจ้งไปละของพี่บอมบั๊กนะครับ2กล่องนะฮะเราจะได้2คะแนนนะครับ2คะแนนเลยแล้วก็กดปิดไปเนาะแล้วก็ไปที่แลกรางวัลนะครับนี่เลยมันก็จะขึ้นว่า2คะแนนแล้วเห็นไหมครับทุกคน มันขึ้นมา2คะแนนแล้วนะนะครับก็ให้เรากดว่าล่าไอเทมนะครับคลิกเข้าไปนะฮะ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมา2 point รับ1โอวัลตินบล็อกนะครับผมนี่เลยนะฮะก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับตรงนี้เนาะนะครับเปิดเพิ่มอีก7กล่องเพื่อรับรางวัลพิเศษก็จะเป็นกล่องสีทองนะครับนะฮะกล่องสีทองก็แบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่บอมขอเปิด1กล่องเปิดเลยนะครับ ดูกันตรงนี้เลยนะครับนี่ในโทรศัพท์เลยนะครับผม1กล่องก็เปิดได้เลยนะครับอยู่ที่ดวงนะครับได้กองไฟมานะครับไม่เป็นไรเนาะก็จะมีของรางวัลแบบเยอะมากๆในนี้นะครับทุกคนเห็นปะลองซูมให้ดูนะครับก็จะมี skin ชุดนี้เลยนะครับเนี่ย หลักๆเลยเนาะแล้วก็ skin ice wall นะครับ skin ice wall นี่นะครับนะฮะแล้วก็จะเป็น โทเค็นโอวัลตินที่บอมในเกมนะครับผมเนาะแล้วก็4กองไฟ3แผนที่เสบียง6เครื่องตรวจจับนะครับผมประมาณนี้6อย่าง6อย่างนะครับนะฮะจะมีแบบประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเรา เติมครบ7กล่องกล่องที่8นะครับเราจะมีสิทธิ์ได้ตรงนี้เลยนะครับร่วมลุ้นชุดได้เลยชุดนี้เลยนะครับทุกคนเนาะ นะฮะเป็นยังไงบ้างครับผมก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมเนาะอยู่ที่ดวงด้วยนะครับบางคนก็2กล่องได้เลยนะครับสำหรับชุดเนาะก็อยู่ที่ดวงจริงๆนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะถามว่าเดี๋ยวพี่บอมจะแจกยังไงนะครับ สำหรับ item code ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยมันพิมพ์ได้นะสแกนปุ๊บแล้วก็ มาตรงที่แรกอ่ะนะครับมาตรงที่แรกอ่ะแล้วก็มันสามารถพิมพ์ได้นะครับอันนี้ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะก็ว่ามันพิมพ์ได้ไหมนะครับ <coughs> สมมติว่าเราสแกนเนาะให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมน้องก็เดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะครับ สแกนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้นะครับมันคัดลอกได้เห็นไหมพี่บอมก็จะมาแจกแบบนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้ขอกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับผมเนาะใครที่แบบว่าไม่มีตังค์ไม่มีแบบเวลาไปซื้อเซเว่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์มาเดี๋ยวพี่บอมจะ จัดการให้นะครับผมแล้วก็เอาให้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีลังหนึ่งอ่ะทุกคน <laughs> กินไม่หมดด้วยใครอยู่แถวบ้านพี่บอมเดี๋ยวพี่บอมเอาไปให้นะครับแบ่งกันกินนะครับผมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับโอวัลตินนะกินหมดไม่ไหวอ่ะทุกคนเนาะไม่ไหวนะครับก็จะแจกแบบนี้เลยนะครับผม เอานมไปด้วยเอาไปทั้งหมดเนี่ยแหละ <laughs> เอาไปทั้งโค้ดเอาไปก็กล่องเลยนะครับผมเอาไปกินด้วยนะครับซึ่ง ผมว่าน่าจะอร่อยนะครับผมเนาะน่าจะอร่อยนะครับสำหรับโอวัลตินนะใครชอบช็อกโกแลตก็ ละลาเลยนะครับทุกคนเนาะนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับการแจกโค้ดวันนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับก็เยอะเหมือนกันเนาะ เยอะเยอะใช้ได้นะครับอย่างเช่นเติมเพชรนะครับผมนี่เห็นไหม รับ 40% อะไรอย่างนี้นะครับผมก็อย่าลืมเติมกันด้วยเนาะแล้วก็กิจกรรมRoyal Pass นะฮะก็อย่าลืมมาเติมด้วยนะครับผมบอกเลยว่าชุดสวยมากๆแล้วก็ท่าทางสวยมากๆนะครับนะเท่เลยแหละเนาะทั้ง2ชุดนะครับเป็นเซตสีขาวนะครับผมประมาณนี้เนาะ มีแบบท่าตรงท่าเต้นแบบเท่ๆนะครับนี่มีแบบบอร์ดเท่นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเนาะ แล้วก็อันอื่นๆนะครับวันนี้ก็ ให้แลกเนาะทุกคนก็มาแลกได้นะครับอามวยพาโรยเอ้ยขุนทรัพย์อาม่าพาโรยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่อามวยนะครับผมประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะก็วันนี้เลยหลักๆนะครับประมาณนี้จริงๆนะครับผมอันอื่นๆพี่บอมรีวิวไว้หมดละนะครับเนาะก็ยังไม่ได้โทเค็นเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่บอมว่าถ้าพี่บอมได้ไอวอลก็น่าจะพอใจแล้วล่ะทุกคนเพราะว่า ชุดอะได้กางเกงก็สวยละแต่ถ้าไม่ได้เสื้อก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับผมก็ขอแค่ไอวอลแล้วก็ที่เหลือพี่บอมว่ายังไงก็เหลืออะเราซื้อมาเป็นลังนะครับผมทุกคนเนาะก็จะเอามาแจกให้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์อะไม่แตะนานละ100ไลค์นะครับแล้วก็สัก 10,000 วิวเป็นไงทุกคนอาจจะไม่ถึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ หวังว่าทุกคนมาดูพี่บอมแล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับแชร์ไลค์ให้หน่อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยืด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไว้เปล่า ก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตร Garena เลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมานะครับก่อนจบคลิปนะพี่บอม stream อยู่ที่เพจนะครับทุกวันนะครับมีไฮไลท์นะฮะสร้างห้องแจกเพชรต่างๆแบบรูปภาพที่ขึ้นอยู่หรือว่าวิดีโอที่ขึ้นอยู่เลยนะครับอย่าลืมนะก็ในเพจ
นี่นะครับทุกคนเมา
Facebook เลย One Piece Tbom นะครับหรือว่าพิมพ์ Tbom ใน Facebook ก็ขึ้นแล้วนะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ
น้องก็ไม่สู้แล้ว
บอกเลยว่ามัน ไฮไลท์ช็อตเยอะนะครับก็อยาก save อันไหนอยากเล่นกับพี่บอมก็มาเล่นได้นะครับผมบ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้
แป้นพิมพ์ครับแป้นพิมพ์
เจอกันใหม่ครับไปแล้ว
โลจิเทคนะครับตัวนี้